สวัสดีกันช่วงสายๆทุกคนครับ เมื่อเช้าได้มา ดูเบ็ดนะครับ ถัดจากนั้นเบ็ดก็ยังคงทิ้งไว้อยู่นะครับ แล้วก็ใส่เหยื่อเพิ่มเข้าไป ก็จะมาดูว่า มันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มันจะถูกไหมนะครับ ลองดูนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงวันหยุดยาวๆสบายๆ ก็เลยไม่ค่อยได้ซีเรียสเท่าไหร่ ไม่ถูกครับหลังนี้ จะเดินดูยาวๆแบบ non-stop เลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา หลังนี้ก็ไม่ถูกครับ นี่ครับ ก็จะมีหอยครับ ตอนนี้หอยขึ้นเต็มลอยเต็มทุ่งนาเลยนะครับ ขึ้นมากินข้าว ข้าวนี่ขาดลอยเต็มเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยแล้วนั้น ข้าวก็สวยแล้ว แล้วมันก็จะห่างๆพอดีครับ บางครั้งก็ต้องให้ หอยได้กินบ้างนะครับ หลังนี้ไม่ถูกครับ เดินดูเรื่อยๆครับ ยาวๆกันเลย ว่ามันจะ มีสักหลังไหมที่ถูก จริงๆอ่ะ หวังลึกๆว่าอยากจะได้ปลาช่อน <laughs> ตัวเท่าแขนตัวเท่าขาสักตัวสองตัว นี่ครับ เห็นไหมครับ ข้าวนี่ลอยเต็มเลย ก็คือเกิดจากหอยกัดกินครับ แล้วมันก็ลอยขึ้นมาแบบนี้ นะครับ เดินดูกันต่อครับ น้ำไหลเต็มทุ่งนาเลยครับ ปลาก็จะอยู่ทั้งข้างบนและก็ข้างล่าง ของน้ำไหลนะครับ หลังนี้ก็ เงียบครับ อืม ปลานะมีนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่า อยู่ตรงไหน คือน้ำมันเยอะนะครับ มันก็เลยเกิดการกระจายไปทั่วครับ นี่ครับหอยเต็มนะครับ ดำๆขึ้นมากินข้าวเต็มไปหมดเลย หลังนี้เป็นอย่างไร ก็ยังคงนิ่งอยู่ครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เดินดูต่อไปครับ เมื่อเช้าได้ ปลาช่อนสองตัวนะครับ แล้วก็จะมีปลาหมอตัวหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าสายๆ จะมีสักตัวให้เราได้เห็นไหมนะครับ เดินดูเดินดู หลังนี้ก็เงียบครับ ไม่มีปฏิกิริยา นี่ก็เงียบ นี่ก็เงียบเลย น้ำเริ่มลดบ้างแล้วแหละนะครับ แต่ก็ยังคง ไหลอยู่ เมื่อเช้าเนี่ยหลังตรงนี้ถูกครับ ตอนนี้เป็นยังไง ไม่ ถูกไม่ดิ้นเลยครับ ตรงนี้ล่ะ เหมือนจะตึงๆเล็กๆน้อยๆลองดูหน่อยสิปลาอะไรหรือเปล่าโอ้ โอ้อันนี้ปลา นั่นนี่ ปลาเนื้ออ่อนครับ ให้เขาแบบเล่นๆดูก่อน ไว้นี่ก่อน ถูกหนึ่งหลังนะครับเป็นปลาเนื้ออ่อน ทางด้านนี้เป็นยังไง เงียบครับหลังนี้ นี่ก็เงียบครับ การที่เราได้เห็นปลาเนื้ออ่อนแสดงว่าพื้นที่เนี่ยค่อนข้างที่จะ อุดมสมบูรณ์นะครับมันเป็นตัวชี้วัดในเรื่องของ แหล่งที่ พื้นที่บริเวณนั้นเนี่ย ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ คือปลาประเภทนี้ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในน้ำสะอาดนะครับ อืมอันนี้ไม่ถูกครับ น่าจะถูกแค่ หลังเดียวมั้ง ยังไม่หมดครับยังไม่หมดเหลืออีกสามสี่หลัง เงียบครับไม่มีอะไร อันนี้ก็ เงียบ เดินดูไปอีกนิดนึงครับ อันนี้ก็เงียบ อันนี้ก็ เงียบครับไม่ถูก เดินดูเดินดู สองหลังนี้ก็ไม่ไหวติงครับ อาจจะเป็นหอยด้วยนั่นแหละครับที่ กินเหยื่อนะครับ เหยื่อก็เลยไม่ถึงปลา หลังนี้ ก็เงียบครับ ทางนี้ก็เงียบ <laughs> สายๆวันนี้น่าจะ ไม่โดน อันนี้ก็เงียบ ทางนี้ก็เหมือนกันครับ แต่เหมือนมันจะดึงๆนะครับเดี๋ยวลองเช็คเช็คดูหน่อย อ้าวไม่มีอะไร เหยื่อหมด ไม่ถูกครับ ทางนี้ก็ ไม่ถูก สุดท้ายก็วนมาที่ตรงนี้ครับ โอเคครับปรากฏว่าสายๆ ไม่เห็นเลยนะครับ น่าจะเห็นแค่ปลาตองตัวเดียวนั่นแหละครับโอเคครับผมสวัสดีครับ